ทุกวันนี้ เอ ไอ อยู่รอบตัวเราไปหมดเลยนะครับ ตั้งแต่แนะนำว่าเราควรจะดูหนังเรื่องอะไร ไปจนถึงการตัดสินใจที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตคนได้เลย แต่เคยคิดไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเทคโนโลยีพวกนี้มันเกิดลำเอียงขึ้นมา วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องของอคติใน เอ ไอ แล้วมาดูกันว่าเมื่อเทคโนโลยีตัดสินเรา ผลที่ตามมามันจะเป็นยังไง ก่อนจะไปกันไกลกว่านี้เราอาจจะต้องมาเริ่มที่คำถามพื้นฐานที่สุดก่อนเลย ว่า เอ ไอ มันคิดหรือตัดสินใจได้ยังไงกันแน่ คือมันก็ไม่ใช่สมองแบบคนเราใช่ไหมครับ แล้วกระบวนการข้างในมันเป็นยังไงกันแน่ จุดนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของความลึกลับทั้งหมดเลย ในวงการเทคโนโลยีเนี่ยเขามีคำศัพท์ที่ใช้อธิบายปัญหานี้โดยเฉพาะเลยครับ เขาเรียกกันว่ากล่องดำหรือ black box ลองนึกภาพตามนะครับ มันคือ เอ ไอ ที่เราเห็นแค่ว่าเราใส่อะไรเข้าไป แล้วมันก็ให้ผลลัพธ์อะไรออกมา แต่ระหว่างทางข้างในกล่องนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราไม่รู้เลยครับ ซึ่งความที่เรามองไม่เห็นนี่แหละ คือต้นตอของปัญหาใหญ่ๆที่เรากำลังจะคุยกัน แล้วคำถามคือทำไมเราต้องพยายามไปแงะดูข้างในกล่องดำใบนี้ด้วยล่ะ เอาจริงมันไม่ใช่แค่เรื่องความอยากรู้อยากเห็นทางเทคนิคนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของความยุติธรรม ความปลอดภัย แล้วก็ชีวิตคนจริง ๆ เลย ที่เราต้องทำให้ เอ ไอ มันโปร่งใสเนี่ยหลักๆ เลยก็มีอยู่ ห้า เหตุผลนี่แหละครับ ข้อแรกเลยนะ เพื่อป้องกันอคติ ไม่ให้มันไปตัดสินคนจากเพศ สีผิว หรืออะไรก็แล้วแต่ สอง. เพื่อสร้างความไว้ใจให้เรากล้าใช้เทคโนโลยีได้แบบสบายใจไงครับ สาม. เผื่อมันทำงานพลาดขึ้นมา เราจะได้รู้ว่าใครต้องรับผิดชอบ สี่. เพื่อความปลอดภัย อย่างในพวกรถยนต์ไร้คนขับนี่สำคัญสุดๆ และข้อสุดท้ายก็เพื่อให้มันเป็นไปตามกฎหมายต่างๆ ที่ตอนนี้ทั่วโลกเริ่มออกมาควบคุมเรื่องนี้กันมากขึ้นแล้วครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดู สี่ เคสที่เกิดขึ้นจริง ๆ ที่จะโชว์ให้เห็นเลยว่าเวลา เอ ไอ มันตัดสินพลาดเนี่ย หายนะมันเป็นยังไง ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยมันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่ชี้ให้เห็นปัญหาที่ใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ มาเริ่มที่เคสแรกกันเลย เป็นเคสที่ดังมากในวงการ เอ ไอ เลยครับ นั่นก็คือเครื่องมือช่วยคัดเลือกคนเข้าทำงานของ Amazon คือเป้าหมายของ Amazon ตอนนั้นน่ะดีมากเลยนะครับ เขาอยากจะสร้าง เอ ไอ ขึ้นมาช่วยคัดกรองใบสมัครงาน โดยให้มันไปเรียนรู้จากข้อมูลการจ้างงานย้อนหลังไปตั้ง สิบ ปี แต่ผลลัพธ์ที่ออกมานี่สิครับ โอ้โห น่าตกใจมาก เพราะ เอ ไอ ดันไปเรียนรู้อคติที่มีอยู่แล้วในข้อมูล กลายเป็นว่ามันเรียนรู้ที่จะไม่ชอบผู้สมัครที่เป็นผู้หญิงไปซะงั้น โดยเฉพาะคนจบจากวิทยาลัยหญิงล้วนนี่จะโดนตัดคะแนนเลย เพราะในอดีตคนที่ได้งานในสายเทคส่วนใหญ่เป็นผู้ชายนั่นเอง และนี่คือบทเรียนข้อแรกที่ชัดเจนมากครับ ขยะเข้าก็ได้ขยะออก garbage in garbage out ถ้าเราป้อนข้อมูลที่มันมีอคติเข้าไปตั้งแต่แรก ผลลัพธ์ที่ เอ ไอ คายออกมามันก็มีอคติตามไปด้วยแบบไม่ต้องสงสัยเลย เอาละครับ เคสที่ สอง นี่จะซีเรียสขึ้นอีกระดับหนึ่งเลย เพราะมันเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมของศาลในสหรัฐอเมริกา กับระบบที่ชื่อว่า COMPAS ระบบนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยผู้พิพากษา ประเมินความเสี่ยงว่าจำเลยคนไหนมีแนวโน้มจะกลับไปก่ออาชญากรรมซ้ำอีก แต่พอมีคนไปตรวจสอบดูอะกลับพบว่าระบบนี้มีอคติทางเชื้อชาติแบบรุนแรงมาก คือมันมีแนวโน้มที่จะตีตราจำเลยผิวสีว่ามีความเสี่ยงสูง สูงกว่าจำเลยผิวขาวถึง สอง เท่า ทั้งทั้งที่จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่เลยนะ ลองดูที่กราฟนี่สิครับ จะเห็นเลยว่าอัตราการทำนายผิดพลาดมันต่างกันชัดเจนมาก แท่งกราฟของจำเลยผิวสีพุ่งสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งมันสะท้อนความไม่ยุติธรรมที่เกิดจากอัลกอริทึมล้วนๆเลย บทเรียนจากเคสของ COMPAS นี่น่ากลัวมากนะครับ มันทำให้เราเห็นว่า AI ที่เป็นกล่องดำพวกนี้เนี่ย มันไม่ได้แค่ทำนายผิดนะ แต่มันสามารถขยายปัญหาความเหลื่อมล้ำที่มีอยู่แล้วในสังคม ให้มันหนักหนาสาหัสขึ้นไปอีก ต่อไปเราลองย้ายจากศาลนะครับไปที่โรงพยาบาลกันบ้างครับ มาดูในแวดวงที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของคนโดยตรงเลย นั่นก็คือ AI ที่ช่วยวินิจฉัยโรค แน่นอนว่าเป้าหมายคืออยากให้ AI มาช่วยคุณหมอวินิจฉัยโรคให้แม่นขึ้น แต่ปัญหาใหญ่ก็คือไอ้ความเป็นกล่องดำของมันนี่แหละครับ มันทำลายความน่าเชื่อถือไปหมดเลย คือหมอเขาก็ไม่กล้าใช้เครื่องมือที่เขาไม่เข้าใจเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจของมัน แล้วที่แย่ไปกว่านั้นคือถ้า AI มันวินิจฉัยผิดขึ้นมาเนี่ย การจะย้อนกลับไปหาว่ามันพลาดตรงไหน แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย บทเรียนจากเรื่องนี้ก็คือ ในวงการที่เดิมพันสูงอย่างการแพทย์ ความไว้ใจและความปลอดภัย มันขึ้นอยู่กับความโปร่งใสแบบสุดๆ เลยครับ นี่แหละครับคือจุดที่แนวคิดเรื่อง AI ที่อธิบายได้ หรือ explainable AI จะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ และเคสสุดท้ายครับเป็นเรื่องที่น่าจะสะเทือนใจแล้วก็กระทบกับชีวิตคนธรรมดาโดยตรงและรุนแรงที่สุด นั่นคือการที่คนบริสุทธิ์ถูกจับ เพียงเพราะเทคโนโลยีจดจำใบหน้าทำงานผิดพลาด เทคโนโลยีนี้ถูกสร้างมาเพื่อช่วยตำรวจตามจับผู้ร้าย แต่ในโลกความจริงปี สองพันยี่สิบ คุณโรเบิร์ต วิลเลียมถูกตำรวจบุกไปจับกลุ่มถึงหน้าบ้านต่อหน้าลูกๆเลยนะครับ เพียงเพราะระบบจดจำใบหน้าชี้ตัวเขาผิด ซึ่งเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าระบบพวกนี้เนี่ยมักจะทำงานได้ไม่แม่นยำกับคนผิวสี บทเรียนจากเรื่องนี้มันทรงพลังมากนะครับ มันบอกเราว่าถ้าเราปล่อยให้มีการใช้ AI โดยไม่มีการกำกับดูแลที่ดีพอ มันสามารถนำไปสู่การละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ร้ายแรงมากๆได้เลย เอาละครับ หลังจากที่เราดูไปครบทั้ง สี่ เคสแล้ว น่าจะเริ่มเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับ คำถามต่อไปคือ อะไรคือต้นตอจริง ๆ ของปัญหาทั้งหมดนี้ อะไรคือจุดร่วมที่เชื่อมโยงความผิดพลาดทั้งหมดนี้เข้าไว้ด้วยกัน และนี่คือคำตอบครับ มันคือประโยคนี้ประโยคเดียวเลย อคติในข้อมูลนำไปสู่อคติในผลลัพธ์ของ AI นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการจ้างงานในอดีตที่ไม่สมดุล ข้อมูลอาชญากรรมที่สะท้อนอคติของสังคมอยู่แล้ว หรือข้อมูลใบหน้าที่ไม่หลากหลายพอ ทั้งหมดนี้แหละครับ คือต้นทางของผลลัพธ์ที่มันลำเอียงและไม่เป็นธรรม โอเค พอเรารู้ปัญหา รู้ต้นตอของมันแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราต้องมองไปข้างหน้ากันแล้วล่ะครับว่า แล้วเราจะทำยังไงกันดี เราจะสร้างอนาคตที่ เอ ไอ มันโปร่งใสและยุติธรรมขึ้นได้ยังไง คำตอบอาจจะอยู่ที่นี่ครับ แนวคิดที่เรียกว่า Explainable เอ ไอ หรือ เอ็กซ์ เอ ไอ แปลง่ายๆก็คือ เอ ไอ ที่อธิบายได้ มันคือแนวทางการสร้าง เอ ไอ ที่มนุษย์อย่างเราๆสามารถทำความเข้าใจได้ว่า เฮ้ยทำไมคุณถึงตัดสินใจแบบนี้ ซึ่งมันตรงข้ามกับไอเดียกล่องดำแบบคนละขั้วเลยครับ เอ็กซ์ เอ ไอ นี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราสร้างระบบที่มันปลอดภัยยุติธรรม และเราไว้ใจมันได้จริง ๆ และสุดท้ายนี้อยากจะขอทิ้งคำถามสำคัญข้อนี้ไว้ ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ในวันที่ เอ ไอ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจในทุกๆ เรื่องของชีวิตเรา สุดท้ายแล้ว ใครกันแน่ที่ต้องเป็นคนรับผิดชอบ เมื่อมันทำงานผิดพลาดขึ้นมา